เอาละครับก็สวัสดีชาววันพันแมน The Strongest ด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม แบ็คศูนย์ศูนย์เจ็ด Xz เช่นเคยนะ วันนี้เรามาในเซิร์ฟเวอร์ สี่หกเก้า กับพลังรวมที่สองล้านสองแสน เวลที่ แปดสิบ ไปดูที่กรอบรูปโปรไฟล์ มีประมาณนี้กรอบรูป กรอบประมาณนี้ สี่กรอบ ห้ากรอบ แล้วก็ตาหนึ่งชิ้นนะ รูปร่าง ประมาณนี้ ฟูบุกิก็มีนะ เดี๋ยวขอดู เหมือนว่าจะเปิด โกลิมบาสไปหรือเปล่า เปิดโกลิมบาสไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใบนะ อันดับพลังอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โอ้ เน็ตช้านิดนึง ผ่านด่านอยู่ที่ หกร้อยเก้า เอ้ย หกร้อยหก ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ เก้าสี่หก นะ กิลอันดับ สิบสอง ตัวละครในทีม เมทัลไนท์ เอส เอส อาร์ บวก สี่ดาวเหลืองและ สามดาวม่วงนะ ไปดูอาวุธสองดาว ตาเชิญเฉพาะอีกสองดาว อุปกรณ์ ประมาณนี้ การบัฟ ต่อไปก็อัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวก สี่ดาวเหลือง สองดาวม่วง อาวุธสองดาวนะ ตาเฉพาะก็สองดาว อุปกรณ์ป่าเถื่อน ชุดสูตรประมาณนี้ การบัฟ แล้วก็โกเลมบาส เอส เอส อาร์ บวก สองดาว สามดาวเหลืองและสองดาวม่วง อาวุธสองดาว อุปกรณ์ประมาณนี้ แล้วก็การบัฟ
この俺にどこ
ต่อไปโซนิก
さえ取らなく
วี สอง
よく
สามดาวเหลือง สองดาวม่วง อาวุธ สองดาว แต่เฉพาะ สองดาว อุปกรณ์ ประมาณนี้ การบัฟ ต่อไป ซอมบี้แมน เอส เอส อาร์ สองดาวเหลืองนะ ใส่ให้มันครบคอทีมเฉยๆตัวนี้ แล้วก็มังสวิรัติ ดาร์กชาย ประมาณนี้ทีมคออัศวินนะ แต่ตอนนี้เวลแบบน่าจะตามคนอื่นช้าหน่อยแต่เป็นทีมเมตาเลยนะ เมทัลไนท์กับโกลิมบัส แล้วก็อัศวินจักรกลเนี่ย ไปดูที่กลยุทธ์ ประมาณนี้ ไอ ดี นี้ขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบใหม่ๆหน่อยผมก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย อ่ะ อันนี้แค่ สี่ร้อยห้าสิบ นะ รูน เกาะเพชรอมตะอันเดียวนะ หนึ่งหน้า กระเป๋า ตัวนำสามสิบสี่ใบ ตัวอัญเชิญเฉพาะอีกสองใบ มีหินพัฒนาฮีโร่หนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ตัวดำซื้อได้อีก ยี่สิบเอ็ด ใบ ยังไม่ได้เติมนะสายฟรีตัวนี้ เดี๋ยวเราไป พี วี พี กันให้ดูเลยนะ ฝั่งผมได้เปิดก่อนนะ เป็นโซนิกฝังสีเงาครับ ใส่พุริพุริล้านหกเลยนะ กาโร่เขาไล่สับครับ ปล่อยหมัดครับกาโร่ สองหมื่นสามนะ จะได้โกเลมบัสฝั่งผมครับ ขึ้นกันก่อน สี่ล้านเลยนะ จิตไม่ย่อท้อนะ กาโร่ ต่อด้วยเมทัลไนท์ครับ เรียบร้อย ราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ สาม เอส เอส อาร์ นะ ตัวล่าสุดด้วย อย่างคุ้มอ่ะ มาดูกันอีกใหม่ครับ ฝังสิ่งเงาครับ โซนิก ใส่โบลอสนะ ล้านสาม จีนัทดัดแปลงครับ ทำให้ เอ่อ บิทคิงเปิดก่อน ต่อด้วยโกเลมบัสฝั่งผมครับ ขึ้นกัดก่อน สองล้านแปดครับ หายเลย ไม่คณามือเลยนะ อันนี้สองล้านสี่ มามีกาโร่มา น่าจะสูสีกันอยู่นะ จักรพรรดิเด็กครับ ฝั่งเขาได้ไปก่อน ซอมบี้แมนผมติดสตันนะจังหวะนี้ ติดบทขยี้สามตัวเลย โซนิกฝั่งซีเงาใส่เด็กครับ เรียบร้อย กาโร่ครับ กาโร่จุดโจม ตูม ล้าน ล้านหนึ่งแสน อะตอมฝั่งเขาครับ ล้านสามเลยนะ ฟูบุกิ พายุนรก แสนเจ็ด จังท็อกมาสเตอร์ครับ แสน สี่แสนเจ็ด ขึ้นกัดก่อนครับ โกลิมบัส ล้านสามเลยนะ วัคซีนยกทุ่มครับ เมทัลไนท์ฝั่งผมครับ ระดมยิง สองล้านสองนะเหลือกาโร่เพียงตัวเดียว น่าจะมาเล็ก ปิดฉากไหม เหลือนิดเดียวนะติดไม่ย่อท้อซอมบี้ ซอมบี้ติดสตันนะเมื่อกี้ฝังสีเงาก็ เรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้โหติดติดไม่ย่อท้อนะ เทนที่สองเนี่ย เหนียวจัดเลย ไม่น่ารอดเทิร์นนี้หรอกหมาเหล็กจู่โจม เรียบร้อยครับเอ้าติดไม่ย่อท้ออีก ซอมบี้แมนยิง ตบครับ เทิร์นที่สามโอ้โห ฝังสี่เงาครับโซนิกฝั่งผม ติดไม่ย่อท้อ กาโร่ฝั่งเขาได้เปิดครับรอบนี้ กาโร่จู่โจมใส่เมทัลไนท์นะ สามแสนแปด กอลิมบัส แสนเดียวนะ เมทัลไนท์ครับระดมยิง สามแสนแปดครับ หมาเหล็กจู่โจม เรียบร้อยนะโอ้โหโคตรเหนียวอะ กาโร่กาโร่ฝั่งเขาอย่างเหนียวเลย มีฮีโร่รีเทิร์นด้วยนะตัวนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ ติดต่อมาได้ที่ Facebook ดวงเฉลิมเลยนะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจและกดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วย สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ดวงเฉลิมเลยนะครับ Facebook ก็จะประมาณนี้นะครับ ผู้ติดตาม เก้าร้อยห้าสิบแปด นี่นะครับ มีเครดิตอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสี่ นะ ที่ที่มีรูปกดเป็นแบบมีเฟซบอทมาปั๊มนะ นี่ครับหน้าตาเฟซก็ประมาณนี้